เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญนิวส์ บ้านเมืองน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม ล้ำค่าประเพณี เทคโนโลยีก้าวไกล ใส่ใจคุณภาพชีวิต
กิจกรรมชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศุภโชค ติยานนท์ รองนายกเทศมนตรีตำบลวิเศษไชยชาญ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมโครงการพัฒนาสุขภาพใจและสังคมผู้สูงวัย ของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ เพื่อเสริมสร้างสุขนิสัยรักการรวมกลุ่ม สวดมนต์และทำสมาธิเพื่อสุขภาพ และแบ่งกลุ่มการเรียนรู้ต่างๆ เช่น กิจกรรมร้อง กิจกรรมรำ และเต้น ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด จัดขึ้นณบริเวณอาคารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ
ครับโครงการพัฒนาสุขภาพกายใจและสังคมของผู้สูงวัยเทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญนะครับ โครงการนี้ได้ดำเนินกิจการติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปีนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยจะถูกกลั่นกรองและออกแบบโดยคณะกรรมการของทางชมรมผู้สูงวัยเทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญซึ่งเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒินะครับ แล้วก็ทางเทศบาลก็จะเป็นผู้สนับสนุนทางด้านงบประมาณโดยของงบประมาณจากสปสชนะครับ ก็ เป็นการพัฒนาผู้สูงวัยทั้งในทุกๆด้านทั้งอารมณ์ทางด้านสุขภาพกายสังคมการเข้ากับ ผู้อื่นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับและแถมยังสามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆมาสู่ลูกสู่หลาน ต่อไปได้ด้วยนะครับก็เทศบาลเองก็จะสนับสนุนโครงการดีๆเช่นนี้สืบต่อไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นส่วนหนึ่งของในกิจกรรมของผู้สูงอายุนี้นะคะ กิจกรรมของผู้สูงอายุนี้ได้จัดตั้งมานานแล้ว แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะ ก็ มีผู้สูงอายุได้มาร่วมกัน ทำกิจกรรมทุกครั้งที่ได้มาก็ประสบความสำเร็จ ก็ขอขอบคุณท่านนายก และก็ท่านรองนายก แล้วก็ ส่วนในส่วนราชการนี้ทุกๆคนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสดศรีผู้พุ่ม ประธานชมรมศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญชีวิต ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ ขณะนี้นะคะ วันนี้เป็นการจัดกิจกรรมของชมรม ซึ่งเราจะจัดกันเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ เดือนละหนึ่งครั้ง ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทั้งแปดชุมชนเลยค่ะ ของเทศบาลสมาเอ่อสมาชิกนะคะ มาร่วมในกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุ ทั้งแปดชุมชนนะคะ ตอนนี้สมาชิกของเราเนี่ยหนึ่งร้อยกว่าคนแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนค่ะ ว่าให้พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมกันทั้งแปดชุมชนนะคะ ก็รับสมัครได้โอเพนเลยค่ะ เปิดได้เลยตลอดเวลานะคะ ตอนนี้มีกิจกรรมเสริมก็คือ วงอังกะลุงบุญส่งเสริมนะคะ สมาชิกก็ได้มาร่วมแสดงกันแล้ววันนี้นะคะ อย่างน้อยที่สุดก็ให้เชิญชวนนะคะ ตอนนี้แนะนำอีกคนค่ะลืมนะคะ ท่านเลขาของชมรมนะคะค่ะดร.พูนสุขจันเพนค่ะค่ะ ก็ อย่าลืมนะคะ มาร่วมกัน รักทุกคนค่ะ โอเคนะคะ